สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้พามาเจอยายขายขนมแห้งขบเคี้ยว นี่หน้าเซเว่นพระรามสอง ปั๊มน้ำมันปตท.
ยายเหรอ ยูทูบบ้านจะทำได้ที่ยายเลย มีส่วนมีข้าวทองมีข้าวโพดหลายสีค่ะ ได้ค่ะ ต่อจ้า ได้
สดๆเลยนี่อันนี้ถุงอะไรเนี่ย
จะ35ค่ะ 3,100ค่ะ
เหรอ 3,100
ก็มีนะลูกนะหนึ่งร้อย
เอาอันหนึ่งก็แล้วกันนะ
จากฟักทองนะคะ
ข้าวโพดไอ้ฟักทองนะ
อย่างนี้นะคะ
ฟักทองฟักทอง
น้องจ้ะ
นั่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง นี่เรามาเจอขายของแห้งฮะยาย อุดหนุนกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนุ่ม
นะคะ
5G ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม โอเค ขอให้ขายดีๆนะ
ได้จ้ะ
จ้า ขายมานานยังครับ นานแล้วเหรออยู่ที่ไหนเนี่ย
จ้ะ พักอยู่บางแคค่ะ
บางแคเลยเหรอแล้วก็กลับไงอ่ะ
ดึกๆก็นั่งแท็กซี่กลับ
นั่งแท็กซี่กลับเลย โอเคครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ย
จ้ะ
ชื่ออะไรยายชื่ออะไร
ชื่อยายหงา
ยายหงา
จ้ะ
ยายหงาขนมแห้งขนมเกี๊ยวกรอบนะ ครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย